คนในวันนี้เนี่ยผมจะมาสปอยอัปเดตนะครับเนี่ยเอ้ยนี่ทุกคนครับแล้วนี่จะเป็นเหมือนว่าเป็นโมเดลผลใหม่เหรอหรือว่าไง นี่ก็น่าคิดนะ อันนี้มันเป็นผลสั่นหรือเปล่า เฮ้ยอยากได้ผลว่าเฮ้ยผลสั่นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูเซราคา1,500เฮ้ยซื้อไปเฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux เหรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ID Pass และ VIP Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆ ใน Bloxfruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ยโคตรคุ้มอย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคนว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะสนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมสุดเจ๋งและครบวงจรจัดส่งฟรีทั่วประเทศประกอบไวหายห่วงมีแอดมินคอยให้คำปรึกษารวดเร็วทันใจใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมถ้าคุณชอบคอมเราคือเพื่อนกัน ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคนโอเคครับทุกคนในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันใน Roblox Bloxfruits กันอีกแล้วนะครับผมที่เท่ขึ้นมาก็คือค่าหัว 3.3M แล้วโคตรเอาเรื่องอ่ะทุกคนโอเคถ้าสำหรับใครทุกคนนะครับที่แบบอยากเล่นกับผมนะครับไม่ว่าจะอยากเล่นด้วยหรือมา PVP 1กันนะครับผมจะ live stream เวลาประมาณทุ่มถึง2ทุ่มประมาณนี้นะถ้าผม live stream ทุ่มหนึ่งก็จะเสร็จประมาณ 2-3 ทุ่มถ้าไลฟ์2ทุ่มก็จะเสร็จประมาณ 3-4 ทุ่มนะครับก็ใครที่อยากจะมาเล่นหรือแบบว่ามาร่วมสนุกด้วยกันก็สามารถนะครับผมมาได้นะผมจะไลฟ์ทุกวันเลยตอนเย็นนะแต่ถ้าผมไม่ได้ไลฟ์หรือไม่ว่างเนี่ยผมก็จะทำการโพสต์ประกาศไว้ที่ชุมชนนะครับผมแต่สำหรับใครที่แบบอยากแบบว่ามาเล่นด้วยมาอะไรด้วยก็สามารถมาดูไลฟ์กันได้นะครับ FC ทุกคนที่น่ารักทุกคนของผมนะครับโอเคมาเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็มาเข้าเรื่องของเราเลยดีกว่านะครับทุกคนในวันนี้เนี่ยผมจะมาสปอยอัปเดตนะครับแล้วก็คือว่าผมเนี่ยได้ไปดูในทวิตของแอดมิน IP Indra นะครับทุกคนแล้วก็เห็นว่ามีการแจก Robux นะครับผมแล้วก็สปอยอัปเดตนิดๆหน่อยๆนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับก็ก่อนที่ทุกคนอยากจะไปรับชมคลิปนี้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนใครที่กดได้ขอบคุณมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคครับไปกันเลยแต่เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งทุกคนผมขอวัดดวงก่อนนะครับ ว่าดวงผมเนี่ยมันยังดีอยู่หรือเปล่าหรือว่าดวงผมโคตรเกลือตอนนี้คนที่ดูอยู่ทางบ้านขอให้ภาวนาให้ผมได้ผลดีด้วยโอเคไปครับผมทุกคนเต็มตัว3 2 1ฟึบ โอ้โหโปรด control ว่าเย้โปรด control ว่าดวงมานะเนี่ยโอเคครับเก็บเข้าไปเลยโอ้โหดวงโคตรดีผล control ในสต็อกผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผลปีศาจจะประมาณนี้เลยนี่จะมีประมาณนี้นะฮะ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะก็เยอะอยู่แต่ว่าก็ยังไม่เยอะมากยังขาดแบบขาดผลอุ้ยอ่ะยังไม่มีผลอุ้ยเลยอ่ะยังไม่มีในสต็อกเลยอ่ะเอ้ยนี่เขาเป็นใคร FC หรอ 1 1 1 1ไม่ยังไม่เล่นค้ายังไม่เล่นค้า sorry sorry โอเคมาทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูทางด้านของทวิตของ IP Indra ดีกว่าว่าจะเป็นยังไงทุกคนโอเคไป let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่กันในทวิตเตอร์ของ IP Indra แล้วนะครับทุกคนโอเคเราดูอย่างแรกเลยนะครับจะมีโค้ดใหม่นะทุกคนอันนี้น่าจะเป็นโค้ด reset นะครับอันนี้น่าเป็นโค้ด reset นะนี่ครับคือโค้ดนี้เลยนะนี่ reset นะครับ 5B and E เอ้ยมี EP ด้วยเหรอเดี๋ยวผมลองใส่นะครับโอเคผมขอลองใส่อันนี้ก่อนนะ โอเคครับนี่เป็นโค้ดปึ๊บปึ๊บอาจจะ reset นะครับผม reset stat แล้วนี้จะเป็น เดี๋ยวดูก่อนว่ากี่นาทีนะครับปึ๊บอุ้ยได้ครึ่งชั่วโมงทุกคนครับแต่ผมเนี่ยจะถ้าไม่ลืมเนี่ยจะทิ้งโค้ดไว้ให้ใต้ล่างแต่ถ้าผมลืมทิ้งไว้ทุกคนก็สามารถดูตรงนี้ได้นี่ที่ผมพิมพ์ไปนะครับ มีโค้ด restat นะครับกับโค้ดEXP คูณ2มาให้ EIK ลงเมื่อ22ชั่วโมงที่แล้วนะครับทุกคนนี่ เห็นไหมคนเล่นรวม 5B หรือ 5,000 ล้านนะครับ โอเคเรามาดูต่ออันนี้จะเป็นอ๋อ new fan art นะครับผม นี่เป็น new fan art นะวิเท่นะคนว่าโคตรเท่อะอย่างเอ้ยนี่ทุกคนครับแล้วนี่จะเป็นเหมือนว่าเป็นโมเดลผลใหม่เหรอหรือว่าไงนี่ก็น่าคิดนะอันนี้มันเป็นผลสั่นหรือเปล่าน่าจะใช่นะครับใช่ไหมผลสั่นไม่น่าใช่ผลโมจินะครับหรือเปล่าหรือผลโมจิผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่จะเป็นมาเป็นโมเดลแบบนี้เหรอมันก็สวยนะแต่มันจะไม่ใช่ Bloxfruits นะ <laughs> อยู่แปลกๆอ่ะนี่มันดูเหมือนแบบผลกิโลไงก็ไม่รู้นะครับแต่ทางด้านซ้ายนี่ก็คือเหมือนผลสั้นนะฮะ แต่มันคือผลอะไรว่า ดูทุกคนก็จะประมาณนี้ครับแต่ก่อนจะเป็นเหลี่ยมๆอย่างนี้แล้วถ้าเปลี่ยนโมเดลก็จะเป็นอย่างนี้ แต่มันก็ดูแปลกใหม่นะดูแปลกใหม่แปลกตาดีนะครับ อันนี้ check out this post if you a 3D modeler looking for work ลองไปดูซิคืออะไร กดเข้าไป ฟึบคืออะไรอ่ะ คืออะไรเอาเพจเอาดูไม่ได้เอา คืออะไรอ่ะอยากรู้ว่าจะไปดูไม่ได้นะครับ อันนี้เหรอจะเป็นท่าแดดใหม่หรือเปล่าทุกคนนี่ครับผมแดดฝั่งขวานะเห็นไหมมันปกติเดี๋ยวเราดูแดดขวานะครับแดดไปทางขวาจะปึ๊บอ๋อจะเป็นอย่างนี้แดดซ้ายแดดขวาจะเป็นอย่างนี้ จะเป็นอย่างนี้นะ แต่ถ้าอันนั้นเขาจะเปลี่ยนไปเป็นอย่างนี้แบบ แอคหล่อหน่อยอะไรเงี้ยใช่ป่ะ ใช่หรือเปล่าแบบแดดแอคหล่ออะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้ยแดดยังหล่อได้อะอะไรเงี้ยเปล่าไม่ใช่หรอโอเคไม่รู้นะครับโอเคแล้วเรามาต่อนะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็น อะไรไม่รู้อะนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันคืออะไร ช่างมันแล้วกัน พวกอันนี้นะครับ เรื่องเรามาต่อนี่ทุกคนที่ผมพูดตอนต้นคลิปว่าจะมีการแจก Robux กันเกิดขึ้นนะครับทุกคนก็คือนี่เลยครับแต่ผมไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยยังทันหรือเปล่านะตอนนี้ผมมาทำสปอยอัพเดทคือวันที่27เขาประกาศตั้งแต่18นะครับ เกือบ10วันแล้วนะประมาณ9วันแล้วอาทิตย์ก็อีก3วันไม่รู้ว่ายังจะทันหรือเปล่านะ นะครับผมก็คือว่านะครับเขาเนี่ยเดี๋ยวผมไปแปลให้ดูดีกว่าทุกคนถ้าอ่านผมก็คงอ่านไม่ออกโอเคใส่คำแปลลงไปเพิ่งสังเกตว่ากลุ่ม IP Family เนี่ยมีจำนวน Robux อยู่ที่ 15,923 Robux ที่ได้รับการชมที่ฉันไม่ต้องการโอ้โหที่ฉันไม่ต้องการด้วยใครอยากได้บ้างตอบกลับด้วยชื่อของผู้ใช้ต้องอยู่ในกลุ่มนานกว่า1สัปดาห์อันนี้เป็นกฎของ Roblox นะครับที่ว่าถ้าจะเทรด Robux หรือว่า gift Robux ให้ใครในกลุ่มเนี่ยคือต้องอยู่ในกลุ่มเนี่ยนานกว่า1สัปดาห์นะครับผมแล้วเหมือน IP Indra เนี่ยเขาจะแจกนะผมว่านะครับถ้าเขาแจกอาจจะแจกคนละ100 Robux หรือเปล่านะครับให้ได้ประมาณ159คน ก็ประมาณ 15,000นะครับแต่ถ้าแจกคนละ1,000 Robux เนี่ยมันจะได้แค่15คนนะ15-16 คนแค่นั้นเองนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาแจกอะไรหรือแจก500นี่ผมก็ไม่รู้เนาะ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าเขาแจกหมดหรือยังด้วยตอนเนี้ยหรือแจกหมดแล้วก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้อยู่ในกลุ่ม IP ด้วยสิใครที่อยู่แล้วแบบตามข่าวนี้ทันก็น่าจะได้ไปแล้วแหละนะครับต้องมีคนไทยได้มั้งแหละ นะครับอันนี้ก็เป็นที่ผมเคย spoil ไว้ก่อนหน้านู้นนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ Inventory หรือว่ากระเป๋าการใส่ดาบใหม่ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยบอกเลยว่าโคตรเหล่ท่อหล่อเท่นะ เท่มากทุกคนนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่ว่ารูป Bloxfruits นะ แล้วก็นี่จะเป็นเกียร์4นะครับโพสไว้วันที่2แต่ว่าถ้ามาเนี่ยมันเท่นะผมนี่จะไปเล่นผลยางเลยนะครับขอให้มาจริงๆเถอะ โอเคก็เลื่อนลงมาครับอันนี้อะไรเนี่ยกูโหวตอะไรวะเนี่ย What year did you start playing อ๋อเริ่มเล่นตอนไหนนะครับเริ่มเล่นแต่2019แล้วครับตั้งแต่เวลตัน400ใช่ป่ะหรือ750นี่แหละผมจำไม่ผิดก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมเลื่อนลงมาข้างล่างนี่จะเป็นเหมือนพวกที่ spoil เกี่ยวกับ ผลอุ้ยตื่นนะฮะ <laughs> ผลอุ้ยตื่นโอเคครับก็ ไม่มีแล้วนะครับทุกคนเราก็ต้องรออัปเดต part 3อีกทีว่าอะไรจะเข้ามาบ้างครับเดี๋ยวเราลองสรุปกันนะอย่างแรกที่เราเห็นเนี่ยอาจจะเป็นด้านของผลปีศาจนะครับที่จะเข้ามา ผลปีศาจนะครับจะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ท่า dash ใหม่นะครับผมการ dash หรือ dash นั่นเองนะครับใหม่ เฮ้ยมองแล้วมันก็เท่ แล้วก็จะเป็นเรื่องโค้ดโค้ดอันนี้นะครับเรื่องโค้ดด้วย แล้วก็จะมีอีกอย่างนึงคือการแจก Robux นี่มันจะทันป่าวะพูดถึงอะทุกคน คือคนอยู่ในกลุ่ม IP Indra เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ค่อนข้างเยอะเลยนี่อะไรอ่ะอ๋อเป็นคอมเมนต์ เอ้ยอะไรเนี่ย อ๋อเขาแจก400 Robux นี่ไง Oh my god thanks for the 400 Robux โอ้ Oh my goodness ได้จริงเหรอ เอ้ยคนนี้มาเม้นด้วยครับลูกแอดมินนะโอเค ก็นี่ครับเขาก็มาเม้นกันนะครับ เขาก็แจกไปแล้วแหละนะน่าจะหมดแล้วหรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้ทุกคนก็ลองไปใครที่อยู่กลุ่มนั้นก็ลองมาเม้นชื่อก่อนก็ได้เผื่อมันแบบว่า Robux มันก็ต้องมีเข้าทุกวันเลยครับถ้าคนยังเข้ากลุ่มเขาตลอดหรือว่าอาจจะซื้อเสื้อในกลุ่มหรืออะไรอย่างนี้ผมก็ไม่รู้นะ ก็อาจจะยังมีเข้าทุกวันก็อาจจะยังจะแจกอยู่นะครับก็ลองเข้าไปก่อนก็ได้ไอ้ตรงนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะโอเคทุกคนก็คลิปนี้มานี้นะเอ้ยมีใครให้ผล love เราด้วย โอ้โหอย่างนี้เข้าต็อกดีเข้าต็อกดีไม่รู้ว่าต็อกโอ้ต็อกมีแล้วต็อกมีแล้วนะครับผมก็อยากเติมนะ400 Robux กันทุกคนเพื่อสต็อกก็คืออันไหนอันนี้นะครับแต่ยังไม่ได้เติมไม่มี Robux เอาไปก่อนเอาไปเลย เสียใจ เรามีแล้วในสต็อก ทุกคนไปนะครับคลิปนี้ก็มีมานี้ทุกคนถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วใครที่รู้ข่าวอะไรที่มากกว่าผมเกี่ยวกับการสปอยอัปเดตเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปนะแสดงความคิดเห็นอะไรกันได้นะครับผมลองพิมพ์คอมเมนต์กันนะโอเคครับไปแล้วทุกคนเจอกันคลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมมาดู live stream ตอนเย็นด้วยนะทุกคนโอเคครับสวัสดีครับผม